ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเสียงปรบมือ เดี๋ยวขออนุญาตทักทาย ขอเสียงไมค์ลงหน่อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อะไรนะคะ รู้ได้ไงว่าหนูจะพูดว่าพ่อแม่ เปลี่ยนดีกว่า พี่พี่ <laughs> พี่พี่ได้ไหม เห็นหน้าเห็นตายังแบบว่าสะสวยยังเด็กอยู่เลยนะคะ ก็เลยเรียกพ่อพ่อแม่ไม่ได้หรอมั้งคะเนี่ย นึกว่างานวันเด็กนะคะเนี่ย มีจับของขวัญมาคะเนี่ย พ่อพ่อแม่แม่จ๋า เอาใหม่เอาใหม่ เสียงเบาไปหนูว่าคนเยอะต้องดังกว่านี้ แฟนเพลงโคราชจ๋า โอ้โห ขออีกทีได้ไหมคะ ด้านหลังไม่ได้ยินเลย แฟนเพลงโคราชจ๋า เสียงปรบมือดังๆ ให้รายการดวลเพลงชิงทุนหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะ โหเดี๋ยวขออนุญาตรับมงกุฎก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สายสะพาย มีมงกุฎก็ต้องมีสายสะพายนะคะ ขอบพระคุณค่ะ หนูจะเป็นนางงามอยู่แล้วนะคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ โอ้ดูทุกวันเลย ขอบพระคุณมากค่ะ หนูก็ดูทุกวันค่ะ หนูดูทุกวันเลยดวลเพลงชิงทุนนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสัญญากันก่อนนะคะ ก่อนที่จะร้องบทเพลงต่อไป เราจะมาทำสัญญากันว่าทุกๆวันนะคะ ทุกๆเย็น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เราจะทานอาหารเย็นนะคะที่บ้านกับครอบครัว แล้วเราก็จะดูรายการ ใช่สัญญากันแล้วนะคะ ต้องดูเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ เผื่อนะคะ ดูไปทุกๆวัน เผื่อวันหนึ่งเห็นต้นข้าวไปนั่งอยู่ในรายการ ดีไหมคะ พูดไว้ก่อนนะคะ เผื่อรายการดวลเพลงได้ยินนะคะ จะได้เอาหนูไปนั่งด้วย <laughs> พี่ๆทีมงานจ๋า อย่าลืมให้หนูไปด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยค่ะพ่อแม่ เสียงปรบมือให้พี่ๆศิลปินทุกท่าน และทีมงานทุกคนหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้พี่ๆน่ารักมากเลย พี่ๆทีมงานด้วยนะคะ วันนี้หนูดีใจมาก ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เดินทางมาที่จังหวัดโคราชนะคะ มีพี่น้องแฟนเพลงพ่อแม่แฟนเพลงนะคะ หางานหนูมาเยอะมากที่จังหวัดโคราช ก็เหมือนจะเป็นครั้งแรกปะคะ ใช่ไหมคะ เป็นครั้งแรก ปีหน้า รับรองว่าได้เจอกันแน่นอนนะคะ ปีหน้า อีกเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ อีกเดือนหนึ่งเนาะปีหน้า ได้เจอกันแน่นอนนะคะ โคราชได้เจอกันบ่อยๆเลย แล้วก็วันนี้นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลนะคะ แก่ตัวหนูแล้วก็ครอบครัวหนูทีมงานนะคะ มากๆเลย เพราะว่าหนูเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ได้มีโอกาสไปกราบ อะไรคะ ย่าโม ใช่ หนูไปกราบย่าโมมาแล้วไปร้องเพลงให้ท่านฟังมานะคะ ใช่ แล้วไปลอดซุ้มมาด้วยนะคะ <laughs> ใช่ไหมลอดซุ้มนี่เขาลอดกันทำไมนะคะ ได้มีแฟนเป็นคนโคราช ตายละ ตอนลอดก็ไม่รู้ความหมายซะด้วยสิคะเนี่ย <laughs> รู้งี้จะลอดสัก15 ครั้งค่ะ ลอดไปลอดกลับลอดไป <laughs> คนโคราชน่ารักนะคะ สำเนียงก็เพราะเพราะ มาโคราชนะคะ มาโคราชพลาดไม่ได้เลย พี่จะมอบบทเพลง เพลงนี้ค่ะ นะคะ มีลมด้วย น่ารักจังเลย ฝนก็ไม่ตกนะคะเนี่ยต้องมีลมด้วยเหรอคะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆนะคะ พ่อแม่จ๋าหนูขอพูดอะไรสักนิดนึง ก่อนที่จะลากันไปในค่ำคืนนี้นะคะ ค่ะ อะไรอะคะ ไม่ให้ลาซะด้วย ตายแล้ว แล้วหนูไปบอกพี่ทีมงานก่อน <laughs> เขาไม่ให้หนูกลับบ้านนะคะพี่ๆทำไงดี นอนโคราชเลยค่ะ คืนนี้ไปตามหาเลยหนูอยู่สักโรงแรมนึงแล้วแถวเนี้ย <laughs> หนูจะบอกว่าเอาขออนุญาตวางก่อนได้ไหมคะ ลมค่อนข้างหนักนะคะ เดี๋ยวกล้ามขึ้น <laughs> เดี๋ยวข้างหลังไม่เห็นหน้านะคะ หนูอยากจะบอกว่าอยากจะพูดนะคะว่า เทปแรกเนี่ยที่หนูลากลำโพงนะคะ เปิดหมวกเข้าไปในรายการดวลเพลงชิงทุน วันนั้นหนูก็ เป็นเพียงนักร้องเปิดหมวกนะคะ เป็นนักร้องสมัครเล่น ที่มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พูดเนิ่นๆเทปแรก แต่ว่าวันเวลาผ่านไปนะคะทำให้หนูได้มีประสบการณ์มากขึ้น ได้ขึ้นเวที มีโอกาส ได้เจอกับพี่ๆทีมงานนะคะ ได้รับคำสั่งสอน คำแนะนำจากคณะกรรมการทุกท่านนะคะ จนทำให้หนูมีวันนี้นะคะ จะมีวันนี้ไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ถ้าไม่มีรายการดวลเพลงชิงทุน ถ้าหนูสัญญา ว่า ต้นข้าวสุปรียา จะมอบเสียงเพลงนะคะ แล้วก็จะรับใช้ แฟนเพลงทุกท่านตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ ฝากบทเพลงสนุกสนุกนะคะ ให้พ่อแม่ช่วยกันร้อง ช่วยกันขยับเนื้อขยับตัวด้วยนะจ๊ะ ไปเลยจ้า
คุณเอสเซอร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
นนท์ชานนท์และคิมพิชาพร ขอเสียงปรบมือให้แชมป์จากดวลเพลงชิงทุนจ้า โอ้ยวันนี้มีความสุขมากเลย มีความสุขมากเลยที่ได้มามอบความสุขให้ทุกคนแบบนี้นะฮะ โอ้โห